สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ มาดูพี่โคครับ พี่โค พี่โคเล่นกองทรายครับนะ โอ้ ทรายสวยจริงๆเลย เหลืองอร่ามเลยครับนะ นี่เป็น komatsu PC 200-8 โอ้ -8 น่าจะเป็น 8N1 ครับนะ ฝนก็จะมาพี่น้อง สต็อกทรายหน่อย โอ้ เสียงกระหึ่มครับ มา บุ้งกี๋ห้าฟันเนี่ย ดีชั่วโมงบินน่าจะสูงอยู่ครับนะ โอ้ แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นไม่มีควันเลย ฝนจะตกพี่น้องอาจจะมืดๆหน่อย นี่เป็น M เรียกว่าไม่ใช่ M0 แล้วนะ ก่อน M0 ครับนะ ก่อนที่จะเป็น MO น่าจะ 8N1 หกสูบครับ ทรายสวยจัด มา พ่อครับ ลูกชายอยู่ข้างหลังครับนะ นั่งด้วย เปิดประทุนขับเลย 0.90 ครับนะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ komatsu ครับนะ หกสูบของมันเร็ว รุ่น 8 ก็จะมีประมาณสามรุ่นนะ โอ้ สงสัยต้องเรียกช่างกล้องแล้วเนี่ย บางทีอาจจะธรรมดาครับ ถูกใช้งานเยอะ ช่วงนี้รถขุดก็จะหยุดงานกันเยอะ ช่วงหน้าฝนครับ สต็อกทราย น่าจะงานก่อสร้างครับ โซนนี้ก่อสร้างใหญ่ ก็ต้องใช้ทรายกับหินนะครับ แต่ว่าดูช่วงล่าง ช่วงบนก็ยังโอเคครับนะ ยังเปรี๊ยะอยู่ <laughs> น่าจะไม่มีแอร์ครับ คนขับก็ ผมบอกว่ามาจากสุรินทร์นี่นะ สต็อกทรายไว้เรื่อยๆครับนะ ทรายน่าจะทรายแม่น้ำแถวไม่แน่ใจครับ เอามาจากไหน พี่โคครับพี่น้อง พี่โค น่ ช่วงล่างไดแท็ก80 roller 7 carrier 2 โอ้เอาลูกชายมาฝึกด้วย เทวดาอย่าเพิ่งปล่อยฝนมานะครับ ขอเวลาสัก10 นาทีหน่อย ลงมา เม็ดเล็กครับปรอยๆ ฝีมือครับคนขับ โอ้ช่วงล่างยังเต็มอยู่ครับนะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เครื่อง Komatsu ปั๊ม Komatsu แต่จริงก็น่าจะบล็อกเดียวคอมมิตเลยน้องนะ โอ้จะใส่หลอดไฟ LED หมดเลย ทรายครับทรายตักทราย โอ้ ดูแกบังคับ control นี่ จัดวันนิ่มครับนะ ทรายนี่ทรายโซนบุรีรัมย์นี่สวยกันครับนะ ปัจจุบันก็เป็น210ครับ รุ่น10 M0 อันนี้เร็วครับ เยี่ย แดดไม่ออกก็จะมืดหน่อยครับพี่น้อง สายนี่แน่นเปรี้ยเลย เครื่องยนต์ก็จริงๆแล้วพลังม้าเขาอยู่ที่ จะเป็นรุ่น8ถ้ารุ่น10นี่จะเป็นนู่นแหละครับ ตัวนี้ก็ประมาณ139 โคมัสึก็จะมีเครื่องปั๊มเป็นของตัวเองครับ อ๋อ ว่ากันไปน้องผ่านมาเจอจัดให้หน่อย ช่วงนี้ <laughs> ไม่นอนบ้านน้องไปนอน บ้านหลังที่2ครับมีบ้านหลายหลัง นะครับ เดินทางมาเจอก็จัดให้หน่อยช่วงนี้หาคลิปยากครับอ่ะ จบด้วยพี่โคครับนะ 200-8 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ